รักษาความเป็นตัวตน เพราะไปคิดเอาเองว่ามีตัวตน ไม่ต่างอะไรกับเราเลยผู้เป็นสัตว์นรกที่อยู่ในหม้อนรกที่ลึกที่สุดนี้ ท่านก็หลงไหลในตัวตน เราเองก็หลงไหลในตัวตน แม้แต่พรหมโลกทั้งหลายก็ยังหลงไหลในตัวตน ล้วนแล้วแต่เป็นความโง่เขลาล้วนแล้วแต่เป็นอวิชชา เราอยากจะบอกพวกท่านว่าท่านก็คือสัตว์นรกไม่ต่างอะไรกับเราหรอก ท่านดิ้นรนแสวงหาบุญบารมีมากมาย แล้วมันได้อะไร ได้มาเกิด แล้วก็หลงดีใจว่าตัวเองได้เกิด สัตว์นรกเอ๋ย ไม่ต่างอะไรกับเราเลย แล้วก็ได้มาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง เป็นเปรตนรกอสุรกายบ้าง มาเกิดเป็นมนุษย์บ้าง แล้วก็มาเกิดเป็นเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์ พญานาคพญาครุฑบ้าง เวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะ ด้วยความโง่เขลา ด้วยความสำคัญว่าตัวเองมีตัวมีตน ด้วยความอวดตัวอวดตนอวดดีอวดเก่งด่าทอนินทาว่าร้ายกันและกันหัวเราะให้แก่ผู้ที่ถูกว่า แล้วสำคัญว่าตัวเองดีตัวเองเก่ง พอวันหนึ่งตัวเองได้รับวิบากบ้างเขาหัวเราะตัวเองบ้าง ก็ร้องห่มร้องไห้โกรธเกลียดเขา <laughs> วันหนึ่งก็ไปทำร้ายเขา พออีกวันหนึ่งเขาก็มาทำร้ายกลับ ว่ากันไปว่ากันมา โกรธเกลียดกันไปโกรธเกลียดกันมา ก็เพื่ออะไร ก็เพื่อจะได้มาเวียนว่ายอยู่ใน วัฏฏะ แห่งสัตว์นรกนี้ ขอเรียกวัฏฏะสงสารนี้เรียกว่าวัฏฏะแห่งสัตว์นรกแล้วกัน มันสะใจดี มันสะอาดบริสุทธิ์ดีมันไม่มีตัวตนดี เราก็สัตว์นรก ท่านทั้งหลายก็ไม่ต่างอะไรกับเรา ผู้ที่หลงว่ามีตัวตน ผู้ที่สำคัญว่า เราดีเราเก่ง เราถูกเสมอ เรารู้นั่นเรารู้นี่ เรารู้ไปหมด แต่เราไม่รู้อยู่อย่างเดียวว่าเรากำลังคิดปรุงแต่ง พูดอยู่อ้าปากพูดอยู่แมะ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 อยู่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ากำลังคิด สำคัญว่าตัวเองพูดดีพูดเก่ง สำคัญว่าตัวเองเข้าใจ เหมาะแล้วที่เรียกว่าสัตว์นรก แล้วก็หาอยู่หากินหาความสุขสำราญ แล้วก็ยึดถือในการหาอยู่หากินในความสุขสำราญ ยึดถือว่ามีพ่อแม่ของเรา ลูก ครอบครัวญาติพี่น้องของเรา ยึดถือว่าทรัพย์สมบัตินี้ เป็นของของเรา ท่านก็ไม่ต่างอะไรกับเราเลย เราก็คือสัตว์นรก ท่านก็เป็นผู้ที่หลงเหมือนกันกับเรา ท่านก็ไม่ต่างอะไรกับเรา ท่านก็คือสัตว์นรกเช่นกัน